Like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi.
Hello good morning ค่ะทุกคน Welcome back สู่ Thicha CK Channel นะคะ วันนี้นะคะธิชาก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยประมาณว่าไปใช้ชีวิตหนึ่งวันกับธิชานะคะ แล้วมาดูกันว่าภาษีในชีวิตประจำวันที่เราใช้จ่ายไปในแต่ละวันที่ตอนที่เราอยู่ในประเทศอเมริกาเนี่ยมันเท่าไหร่มันอะไรยังไงบ้างนะคะ จะบอกว่าธิชาเนี่ยก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องภาษีอะไรที่นี่มากนะธิชาก็เลยแบบเอ้ยอย่างนั้นเอาแบบว่าพาเพื่อนๆไปใช้ชีวิตกับธิชาเลยดีกว่าจะได้รู้ว่าแต่ละวันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่พูดมากแล้วนะคะ ทุกคนเอาเป็นว่าตอนนี้ชาจะไปร้านอาหารก่อนนะคะ ไปหาอะไรกินเพราะหิวมากๆเลยนะคะไป let's go
A few moments later.
และเราก็มาถึงแล้วนะคะที่ร้านสุชิยะเป็นร้านอาหารอะไรนะ ญี่ปุ่น เกาหลี ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นใช่ไหมไม่รู้ <laughs> ก็เดี๋ยวธิชาจะโชว์อาหารยั่วน้ำลายเพื่อนๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาเท่าไหร่บวก tax เท่าไหร่แล้วต้องให้ทิปคนเสิร์ฟเท่าไหร่นะคะโอ้ทุกคนเข้ามาปุ๊บก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ เขาบอกประมาณว่าเออตอนนี้ก็ขอขึ้นราคาหน่อยนะ ทุกอย่างมันก็แพงอะไรประมาณนี้ <laughs> นึกว่าเป็นแค่ที่ไทยนะคะ ไม่ใช่นะคะ ที่นี่ก็เป็นเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างแพงขึ้นมากๆเลยนะคะ ปีนี้ โอเคมาเรามาสั่งอาหารกันดีกว่า Um, can I get um the calamari and then a monkey ball for, uh, for the starter, and then um for the entree we want two bento box, the teriyaki, one teriyaki chicken, one teriyaki beef.
All right, and then how would you like the rice? White, fried, brown?
Uh, just white rice for both. And then um, it's come with the soup, right? We want the
Yeah, egg drop miso, hot and sour.
yeah, hot and sour soup. Yeah,
For both?
yes, for both.
Okay, so
And uh, I don't know it's come with the seaweed or not, but we don't like the seaweed. We, we like the cabbage one.
let me ask.
Oh, okay, yeah. I think that should be it for now. อร่อยมาก onion นะคะ อืม อืมแล้ว bento box เราก็มาแล้วนะคะ สั่งธิชาสั่งเป็น teriyaki chicken bento box นะคะ ของพี่บิวเป็นเนื้อเป็น beef น่ากินมากค่ะทุกคน ของน่ากินขนาดนี้ได้เยอะขนาดนี้ มาดูกันนะคะว่าราคาจะเท่าไหร่ เพราะเห็นเขาบอกว่าจะขึ้นราคาอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวดูซิว่าจะรวมภาษีเนี่ยมันจะเท่าไหร่ โหทุกคนหน้าตอนนี้ชาแดงมากเลยกำแพงร้านเขาแดงมากเลยนะคะ อืมอย่างสุดท้ายมาแล้วนะคะ Monkey Ball ความจริงแล้วอันนี้ต้องเป็น appetizer นะคะ แต่ว่าเด็กเสิร์ฟเราลืม <laughs> เขาเพิ่งใส่เข้าไปนะคะปิ้นเข้าไปในเอ่อ kitchen แล้วเพิ่งออกมา ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ลงท้องเหมือนกันจะก่อนจะหลังไม่เป็นไร กินได้ Monkey Ball เอาเรื่องใหญ่ <laughs> นี่นะคะใบเสร็จร้านนี้ก็มาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นราคาของที่เราสั่ง อันนี้ก็จะเป็น tax นะคะสามเหรียญเจ็ดสิบหกรวมทั้งหมดห้าสิบเอ็ดเหรียญนะคะ โอเคเดี๋ยวธิชาจะเอาไปจ่ายก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะปริ้นใบที่เราให้ add tip ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า add tip ยังไงอะไรยังไงกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ที่นี่ต้องการ add tip จำเป็นไหมอะไรอย่างนี้นี่นะคะใบ add tip มาแล้วนะคะ คือทิปที่เนี่ยมันสำคัญนะคะ เพราะว่าเด็กเสิร์ฟที่อเมริกาส่วนใหญ่เนี่ยทำงานเพื่อทิปนะคะ เพราะฉะนั้นมากินนี่ทั้งทีอ่ะมันไม่ให้ไม่ได้เลย เพราะมันจะดูเป็นการน่าเกลียดนะคะ เขาก็จะมองแรงเลยแหละ ถ้าแบบไม่ให้ทิปนะคะ ก็จะมองแรงแบบก่อนคุณออกจากร้านแน่นอน อย่างน้อยเลยนะคะ อย่างน้อยถ้ามันอย่างเงี้ยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ของเอ่อยอดจำนวนก็ยังดีนะคะ หรือบางร้านใน city ใหญ่ๆ อย่างเช่นลาสเวกัสอะไรเงี้ย บางทีมันชาร์จทิปอัตโนมัติไปเลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันชาร์จไปเลย แล้วก็แล้วเราก็สามารถมา add เพิ่มได้อีกนะคะ แต่ว่าร้านนี้ไม่ได้มีการชาร์จแบบอัตโนมัตินะคะ ก็สามารถ add ได้ตามใจเรา ก็อย่างน้อยไม่น้อยเกินไป มากมากไม่เป็นไร แต่อย่าน้อยเกินไปนะคะ แล้วก็อย่าเป็นศูนย์เลยนะคะ ไม่ดีเนอะ ก็จะให้สักเท่าไหร่ ก็วันนี้ธิชาก็เป็นเด็กเสิร์ฟเหมือนกัน เราก็รู้ๆกันนะเนาะ เราก็จะให้สิบเหรียญนะคะ เออ ก็จะรวมเป็นหกสิบเอ็ด อุ้ยเขียนไม่ถนัด
One eternity later.
ฮัลโหลทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมมืดนะคะ ก็คือหลังจากที่ชากินข้าวเสร็จเนี่ยธิชาก็ไปช้อปปิ้งไปอะไร blah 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 นะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะคะ แต่เอาเป็นว่าธิชาขอมาพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการให้ทิปกับเด็กเสิร์ฟที่นี่หน่อยนะคะ คือที่ธิชาบอกว่าการให้ทิปเด็กเสิร์ฟเนี่ยมันสำคัญ เพราะว่าไอ้ค่าแรงขั้นต่ำที่เพื่อนๆเห็นนะคะ คิดว่าสูงสุดน่าจะประมาณ สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมงไหม นั่นไม่ได้รวมทุกรัฐนะคะ เพราะว่าแต่ละรัฐเนี่ยก็มีค่าแรงขั้นต่ำที่ต่างกันออกไปนะคะ แต่รัฐธิชาเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำของ state อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เหรียญกว่าๆนะคะ แต่ว่าค่าแรงขั้นต่ำของรัฐบาลกลางจะเป็นอยู่ที่ เจ็ด เหรียญยี่สิบห้า หรือเปล่า เจ็ดเหรียญกว่าๆประมาณนี้นะคะ ซึ่งไอ้ตรงนี้ชักก็ยังงงอยู่นะว่าทำไมมันมีสองอย่าง ทั้งๆที่เป็นรัฐเดียวกัน แต่ว่ามันจะมีสองค่าแรงขั้นต่ำอะค่ะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าธิชารู้มากกว่านี้เกี่ยวกับภาษี เดี๋ยวชาจะพูดอีกทีในคลิปหน้านะคะ แบบประมาณว่าเกี่ยวกับเรื่องภาษีที่อเมริกา อี พี สองอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค แต่เอาเป็นว่ารัฐทิชาเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำของ state ประมาณ สิบเอ็ด เหรียญกว่า ค่าแรงขั้นต่ำของรัฐบาลกลางของรัฐทิชาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด เหรียญกว่าๆนะคะ ธิชาเป็นเด็กเสิร์ฟใช่ไหมก็จะได้เอ่อเจ็ดเหรียญกว่าๆนะคะ ซึ่งเป็นค่าแรงขั้นต่ำของรัฐบาลกลาง คือโอเคมันได้ต่อ อชั่วโมงก็จริงแต่ว่าคือถ้าวันไหนเราได้ทิปน้อยหรือว่าทำงานน้อยเนี่ยมันก็จะหักภาษีไปไม่เยอะนะคะไอ้เงินค่าชั่วโมงเราที่ได้เจ็ดเหรียญต่อเอ่อชั่วโมงเนี่ยเราก็จะได้มากแต่มันไม่ได้มากเท่ากับที่เราได้ทิปอะทุกคนเข้าใจไหม <laughs> ก็คือถ้าสมมติว่ามันเจ็ดเหรียญต่อชั่วโมงอย่างเงี้ยถ้าสิบชั่วโมงเราก็ได้ประมาณเจ็ดสิบกว่าเหรียญแปดสิบเหรียญอะไรประมาณนี้ใช่ไหมรวมเศษๆอะเออมันไม่เท่ากับเวลาเราได้ทิปต่อวันอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราได้ทิปเนี่ยได้ทิปเยอะๆเนี่ยไอ้ค่าชั่วโมงที่เราได้รายชั่วโมงเนี่ยที่มันจ่ายอยู่แล้วอ่ะอันนั้นที่ชาแทบจะไม่สนใจเลยนะเพราะว่ามันก็ไปหักลบกับภาษีอีกทีแทบจะไม่เหลือเลยนะไอ้ที่เหลือก็คือทิปที่ชาได้อยู่ทุกวันเนี่ยค่ะเออมันไม่รู้จะอธิบายยังไงทุกคนมันยุ่งยากมากเลยอะเออเอาเป็นว่าคลิปนี้เข้าใจเท่านี้พอนะคะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปอธิบายใหม่กับ อี พี สองแล้วเกี่ยวกับภาษีเวลาที่ชาแบบรู้มากขึ้นนะคะ เออแล้วก็ที่ให้ทิปสำคัญไม่พออย่างถ้าเราสั่ง to go สั่งกลับบ้านถ้าไม่ให้เลยก็ยังพอเข้าใจยังพอยังหยวนแต่ก็อาจจะมีมองอยู่บ้างว่าเอ้ยทำไมไม่ให้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามากินอยู่ที่ร้านเลยอะยังไงมันต้องให้นะคะเพราะว่าเขาเสิร์ฟเขาเก็บจานเขามา take order มาอะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างสารพัดนะคะอย่างน้อยเลยนะสำหรับธิชาต้องให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นสำหรับธิชานะแต่อย่างบางรัฐใหญ่ๆเช่นรัฐเอ่อลาสเวกัสนะคะบางหลาย restaurant นะบางทีเขาก็ชาร์จ automatic ไปเลยนะคะว่าทิปบางทีมันก็ชาร์จไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็สามารถ add เพิ่มได้อีกนะคะทิปอะถ้าเราอยากใส่เพิ่มมากกว่านั้นนะที่ชาคิดว่าที่เขาทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยเพราะบางคนอะเขามาเยอะหรือมาเป็น สิบยี่สิบ คนบางทีเขาคิดว่าเออค่าอาหารจ่ายไปเยอะแล้วก็ทิปไม่ต้องก็ได้น่าจะได้แล้วแต่ความจริงแล้วค่าอาหารกำไรก็ส่วนกำไรของเจ้าของร้านนะคะทิปก็ส่วนทิปไม่ได้มาได้ด้วยกันเลยนะคะเด็กเสิร์ฟกับเอ่อเจ้าของร้านนะคะอันนี้จะเล่าหนึ่งเหตุการณ์ให้ฟังนะคะอันนี้เรื่องที่จะเล่านี้คือไม่ได้เหยียดไม่ได้อะไรค่ะแค่ยกเป็นตัวอย่างขึ้นมาให้เห็นเนาะเพราะว่าทิชาก็เข้าใจว่าหลายๆประเทศบางประเทศเนี่ยเขาก็ไม่นิยมให้ทิปกันใช่ไหมแล้วที่จะพูดอยู่เนี่ยก็คือไม่ใช่มีแค่ประเทศที่ชาจะพูดถึงนะคือโอ้ยทุกเชื้อชาติเลยค่ะหรือว่าคนที่อยู่ที่นี่เองบางทีเขาก็ไม่ไม่ให้หรืออะไรอย่างนี้นะคะเออชาจะมาพูดให้ฟังว่าทำไมเขาบางบางรัฐหรือบางรีสอร์ทเนี่ยเขาก็ชาร์จทิป automatic ไปเลยนะคะอย่างเช่นเมื่อประมาณปีกว่าๆที่แล้วนะคะก่อนโควิดนะคะจะมีนักเรียนแลกเปลี่ยนมาจากประเทศไทยนะคะซึ่งน้องเขาน่ารักมากนะแต่ว่าเขามากินที่นี่ราคาประมาณ สี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ เหรียญนี่แหละแล้วทีนี้เหมือนน้องเขายังให้ทิปไม่เป็นนะคะก็น่าจะเหมือนทิชาตอนแรกๆทิชามาที่เนี่ยเวลาทิชาจะซื้ออะไรอะชานึกแปลจากค่าดอเงินดอลลาร์เป็นค่าบาทตลอดอะแล้วมันคิดว่ามันแพงมากๆอะทุกคนทิชาก็เลยคิดว่าเออน้องเขาน่าจะตอนให้ทิปอะคิดว่ายังแบบเอาค่าเงินดอลลาร์ไปแปลค่าเงินไทยอยู่แล้วน้องคิดว่าเยอะอะไรอย่างงี้มั้งมัน สี่สิบห้าสิบ เหรียญแล้วน้องให้ ธิชาประมาณ เจ็ดสิบสอง เซนต์นะคะ ยังไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์เลย อย่างที่บอกนะชาไม่ได้เหยียดไม่ได้พูดไม่ได้ว่าเออในเชิงว่าอันนี้ธิชาแค่บอกเล่าให้ฟังว่าทำไมบางรีสอร์ทเขาก็ add tip อัตโนมัติไปเลยนะคะ อันนี้ธิชายกเหตุการณ์ขึ้นมาเฉยๆเนาะอย่างที่บอกมีไม่ใช่แค่ประเทศไทย หรือว่านักเรียนแลกเปลี่ยนมานี่ หรือว่าแค่น้องคนนั้นนะอุ้ยเยอะมากค่ะ บางทีเขาก็เออเขาก็ไม่ให้อะไรประมาณนี้เนาะก็อย่างว่าแหละเพราะว่าอย่างเมืองใหญ่ๆอย่างลาสเวกัสใช่ไหมคะก็มี tourist มีคนจากหลากหลายประเทศมาลงทัวร์เยอะนะคะอ่าโอเค จบเรื่อง add tip ไปนะคะ แล้วที่ธิชาบอกเพื่อนๆไปว่าธิชาไปช้อปปิ้งนะคะธิชาไปซื้อของมาทำกับข้าวเย็นนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นใบเสร็จที่ธิชาได้มาเรียบร้อยนะ เดี๋ยวธิชาจะมาโชว์หลังคลิปเพื่อนๆนะคะ ว่าเออไปช้อปปิ้งธรรมดาปกติเนี่ยจะเสีย tax ประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็คือซื้อพวกอาหารเข้าบ้านเล็กๆน้อยๆเนาะโอเคค่ะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวธิชาจะไปช้อปปิ้งที่ mall อีกที่หนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะกลับบ้านแล้วแหละ <laughs> หรือเปล่าหรือว่าไปช้อปปิ้งที่ไหนอีกก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนขอตัวไปช้อปปิ้งที่ mall แป๊บหนึ่งนะคะฮัลโหลทุกคนตอนนี้ชาอยู่ที่ mall นะคะ ก็ว่าจะมาซื้อเอ่อกระเป๋าเดินทางนะคะ เพราะอันเก่ามันพังแล้ว เพราะว่าอีกไม่กี่เดือนชาจะกลับประเทศไทยนะคะ ก็เลยเนี่ยมาดูตอนนี้คือเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ มันน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนดูสิ สีชมพู <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าถ้าจะซื้อของอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นเอ่อภาษี tax เท่าไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยวให้ชาเลือกก่อนนะคะ ว่าชาจะซื้ออะไรแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนจ่ายตังค์เนี่ย มันจะราคาเท่าไหร่แล้วก็ราคาเท่านี้จะเป็น tax เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ โอ้ยเลือกไม่ถูกอ่ะดูดิอันนี้ก็น่ารัก ดูกระเป๋าสิ เหมาหมดได้ไหม อันที่มันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ใช่อันที่ชอบ อันที่ชอบก็ไม่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอายังไงดีติ๊กตักติ๊กตัก เลือกกระเป๋าตอนนี้ก็คือเลือกเน้นสวยอย่างเดียวนะคะ คุณภาพเอาไว้ก่อน เน้นสวย <laughs> มันใช่ไหมเนี่ย <laughs> อันที่แล้วก็เน้นสวยนะคะ พังไปแล้วค่ะตอนนี้ใช้ได้แค่ปีเดียวเองมั้งพังแล้ว โอเค เดี๋ยวชาจะไปแบงค์นิดหนึ่งนะคะ ไปธนาคารแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับบ้าน <laughs> ก็ต้องรีบกลับบ้านแล้วแหละ ยิ่งอยู่ข้างนอกยิ่งเสียตังค์นะคะวันนี้ โอเคทุกคนในเมื่อวันนี้ เราใช้เงินไปอย่างเยอะมากๆนะคะ เราก็ต้องเอาเงินเข้าบ้าง เดี๋ยวธนาคารมันจะว่างเปล่าเกินไปนะคะ ธนาคารจะงงเนอะเมื่อวานมีเท่านี้วันนี้หมดแล้ว <laughs> เอาเงินเข้าก่อน อ่ะโอเค เงินเข้าเสร็จเรียบร้อย กลับบ้านกันค่ะ
One eternity later.
ฮัลโหลทุกคนค่ะ ตอนนี้ชาก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เออสรุปว่ากระเป๋าเดินทางนะคะชาก็ไม่ได้ซื้อเนาะ เพราะคือมันมีอันที่ถูกใจนะ แต่ว่ามันไม่มีไซส์ที่อยากได้ ก็เลยคิดว่าจะจำแบรนด์ที่ตัวเองอยากได้นะคะ แล้วชาก็จะไปซื้อออนไลน์เอานะคะ อ่าแล้วก็ที่บอกว่าที่ชาไปช้อปปิ้งเกี่ยวกับเอ่อของที่จะต้องมาทำอาหารน่ะได้แล้วนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้เป็นเมนูหอยทอดนั่นเองนะคะ น่ากินไหมคะทุกคน <laughs> โอเค เอาเป็นว่าที่ชาเนี่ยขอตัวไปกินหอยทอดให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาพูดเกี่ยวกับเรื่องภาษีต่อเนาะ เออ มาพูดเกี่ยวกับแบบภาษีออนไลน์ เวลาเราช้อปปิ้งออนไลน์อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ขอไปกินก่อนไม่พูดมากเลยหิวมาก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ชาก็กินหอยทอดเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าอร่อยไหมก็พอกินได้ <laughs> ไม่ต้องไปหวังอะไรมากนะคะ กินได้ก็บุญแค่ไหนแล้ว อ่ะคือดิชาเนี่ยบอกเพื่อนๆไปใช่ไหมคะว่าดิชาจะซื้อกระเป๋าเดินทางออนไลน์ แต่ว่าไปมามันพอเข้าไปออนไลน์มันมีเยอะมาก เลือกไม่ถูกค่ะทุกคนดิชาก็เลยยังไม่ได้ซื้อวันนี้นะคะ แต่แต่ทิชาจะหาใบเสร็จที่ชาเคยแบบช้อปปิ้งออนไลน์ก่อนๆนะคะ มาโชว์ให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันว่า tax ออนไลน์เนี่ยมันเท่าไหร่นะคะ อ่ะอันแรกก็จะเป็นออเดอร์ที่ชาสั่งจาก Amazon นะคะ Amazon นี่ก็เหมือนเพื่อนๆก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วใช่ไหมคล้ายๆ Shopee Lazada ประเทศไทยใช่ไหมแต่เวอร์ชันที่แบบอยู่อเมริกาอยู่ฝั่งฝั่งนี้นะคะ ไม่ใช่ฝั่งเอเชีย เออที่ชาก็ซื้อของรวมเยอะแยะนะ ครีมเคิมเครื่องไม้เครื่องมืออะไรแบบเยอะแยะรวมๆกันนะคะ ราคารวมทั้งหมดที่ชาซื้อไปเนี่ยมันอยู่ที่รวมค่าชิปปิ้งอะไรก็แล้วแต่นี้ก็รวมไป สองร้อยสามสิบ แล้วก็สี่เซนต์นะคะ แล้วอันนี้ยังไม่รวมค่า tax นะ ค่า tax ก็อีกประมาณ สิบแปด กว่าเหรียญนะคะ แล้วก็ อันที่สองนะคะที่ชาออเดอร์ที่มันเป็นเครื่องทำโซดาค่ะทุกคน มันก็เหมือนเป็นแบบเครื่องที่ไม่ใช่ food ที่ไม่ใช่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะ แล้ว tax เนี่ยอยู่ที่ สิบ กว่าเหรียญโห สิบกว่าเหรียญนี่ก็ กินอาหารได้หนึ่งมื้อเลยนะ <laughs> เออ ก็เลยอ่ะ เออเนี่ยที่ชาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็อย่างที่ชาบอกไงชาไม่รู้เหมือนกันนะชารู้สึกว่าที่ชาช้อปปิ้งออนไลน์อ่ะ tax มันแพงกว่าแบบปกติข้างนอกนะสำหรับที่ชาหรือว่ามันเป็นมัน มันขึ้นอยู่กับของที่ชาซื้อด้วยแหละ ถ้าชาไม่ได้ซื้อพวกอาหารหรืออะไรเงี้ย ถ้าที่ชาซื้อพวกอาหารเนี่ยมันจะถูกนะ แต่ถ้าซื้อแบบพวกเครื่องไม้เครื่องมือแบบของอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ย tax จะแพงมากๆนะคะ อ่ะแล้วก็อย่างที่บอกที่ชาจะโชว์ใบเสร็จเพื่อนๆ ที่ที่ชาไปเอ่อไปช้อปปิ้งมาใช่ไหม แต่จะบอกว่าดูไม่เป็นน่ะที่ Sprouts ที่ชาไปดูไปไปใช่ไหมคะ มันมันเขียนยังไงไม่รู้คือราคารวมประมาณสี่สิบกว่าเหรียญใช่ไหมแล้ว tax มันเขียนว่าสามเหรียญหกสิบเก้าคิดว่านะถ้าถ้าถ้าไม่ไม่ผิดก็ประมาณสามเหรียญสิบเก้าอ่ะเอ้ยสามเหรียญหกสิบเก้าแล้วแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นโวมาที่ชาไม่ไม่รู้นะใบเสร็จของโวมาเหมือนเคยเห็นผ่านๆนะไม่เห็นมี tax ชาก็ไม่รู้ว่าทำไมหรือว่าเป็นเพราะสเปามันจะดูคล้ายๆแบบหรูยิ่งกว่ามันจะเป็นแบบที่ช้อปปิ้งแบบออร์แกนิกอะค่ะทุกคนของทุกอย่างก็จะออร์แกนิกมันก็จะแพงขึ้นนิดนึงแล้วก็อยากโชว์มากกว่านี้นะแต่ว่าอีใบเสร็จที่ชาไปช้อปปิ้งแบบสำหรับอาหารซื้ออาหารเข้าบ้านอะไรเงี้ยส่วนมากแล้วชอบขยำแล้วก็ทิ้งไปค่ะขนาดใบนี้ดูดิทุกคนยับมากเลยอะ <laughs> โอเคแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งนะคะที่จะโชว์จะเป็นนี่ค่ะใบสุดท้ายที่ทิชาหาได้นะคะเพราะปกติขยำทิ้งไปทั้งหมดเรียบร้อย <laughs> อันนี้ทิชาไปซื้อหมอนนะคะหมอนรองนอนสองใบอยู่ที่ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าแปด ดอลลาร์นะคะเอ่อแล้วก็ tax นะคะอยู่ที่ ยี่สิบสามเหรียญจุดหกสิบสองเซนต์นะคะก็คือหมอนสองใบเนี่ย tax ยี่สิบกว่าเหรียญนะเพราะว่าราคาหมอนเกือบสามร้อยเลยกับสามร้อยตีไปสามร้อยแหละเออเป็นว่าทิชารู้สึกนะว่าปีนี้อะไรก็แพงขึ้นภาษีก็แพงขึ้นเอาหงอาหารน้ำมงน้ำมันก็แพงขึ้นนะคะก็ไม่รู้ว่าเหตุผลที่แท้จริงมันขึ้นเพราะอะไรแต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรชาก็คิดว่าไม่มีใครชอบหรอกเนาะไอเวลาที่ข้าวของมันแพงขึ้นน้ำมันแพงขึ้นหรือภาษีมันแพงขึ้นอ่ะทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะชาก็ไม่ได้เป็น expert หรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษีของอเมริกา แต่ก็พาเพื่อนๆไปใช้ชีวิตหนึ่งวันกับชานะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆได้รู้เนาะว่าวันๆเนี่ยถ้าแบบใช้เงินจริงๆไปช้อปปิ้งไปอะไรจริงๆอะต้องบวก tax ต้องอะไรเท่าไหร่ blah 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 นะคะโอเคค่ะทุกคนเอาเป็นว่าคลิป อี พี สองที่เกี่ยวกับภาษีที่ชาจะพยายามรวบรวมข้อมูลแล้วก็พยายามไปศึกษาให้มากขึ้นนะคะแล้วก็มาบอกเพื่อนๆอีกทีเนาะเอาให้มันแบบพูดออกมาแล้วมันดูโปรมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะทุกคนวันนี้ชาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีความรู้ทางด้านภาษีของอเมริกาแล้วอยากจะเพิ่มเติมในคลิปอะสามารถคอมเมนต์ได้นะคะบางเรื่องชาก็ไม่ได้รู้เนาะเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ทางใต้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะวันนี้ชาขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย